เอาไปครับ
อ้วนมวยยังก็อยู่หนังมวย
ตายแล้วทีแล้วตายไหม
เอา
เรียบร้อยครับผมแหมทีมตายนะครับทางด้านของ
แล้วเอาโหกระโดดเข้ามาช้ามากเร็วมากเลย
ฟินาเล่ทำไม่ดีมากจังหวะนี้ โดนอีเข้าไปจังหวะนี้ยังตามอยู่
นะแกทำอะไรฮะน่ะแกหยิบอะไรขึ้นมาแกหยิบอะไรขึ้นมา
เอาละ แหมแหมปาโดนทีมเรียบร้อยครับผมโอ้ยได้สองแต้มแหมโดนอีไปทีโอ้ยขึ้นนำแล้วตอนนี้
โอ้โห
อีแล้วแหม special ดีมากตามเสมอแล้วเก้าเก้าตอนนี้เอาละจับทีมตายไหมเรียบร้อยแล้วโอ้โห แหมนัวจริงๆนะจังหวะนี้
นะสิบสองต่อสิบเอ็ดนะสกอร์
ตามแค่จับทีมตายไหมไม่ตายแน่นอนต้องมีเลือดเยอะ
นี่แทงเข่า
อ่ะแหมแต่การจับทีมนะครับจับทีมแล้วจะมีจังหวะดีเลยนะจะโดนอีได้ครับเรียบร้อยจังหวะนี้โอ้ตีขึ้นนำแล้วสามแต้ม เรียบร้อยครับโอ้โหเอาละโดนเคโอฟินาเล่ก็ไม่ยอมนะ
ไปแล้วนี่มาแล้ว ไม่ยอม
อันนี้
โอ้โหต่อยกันนู่นเลยโอ้โห
แหมสวยมากมวยสากลนะหนึ่งสองเลย
แก
ไหนอีพลาดไปทีมได้ไหมเรียบร้อยครับโอซี
โอ้
ไหน
ดู
ไหนแม่แล้วกัน
ไอ้เราตีต่อโอ้โหดูดูดู
จับทีมแน่นอนแหมแต่ว่าเพื่อนมาช่วยจับทีมไม่ได้
มาหมดแล้วแม่ไม้มวยไทยสอง
เรียบร้อยครับจับทีมแล้วไม่มีเพื่อนตาม สามเรียบร้อยครับเอาละฮะ
โอ้ ย
ฟินาเล่ตามมาสองแต้ม
ตอนนี้สกอร์นะ
โอ้โหยี่สิบห้ายี่สิบสองแล้วนะ
สองแล้วนะแหมสูสีมากครับผมบอกคู่นี้สูสีจริงถือว่าเป็นชั้นนำในเกมนะ
เอาแล้วนะต้องรีบแล้วนะสำหรับทีมสีน้ำเงิน
เหลือเวลาสองทีนะห้าที
ฝั่งน้ำเงินเอาไล่มาแล้วยี่สิบเจ็ดยี่สิบสี่โอ้โห ไปแล้ว
แหมโดนหนึ่งทีนะทีนี้ทีแล้วเพื่อนเราไม่ตายหนึ่งสองสามไม่ตายเหลือต้องเป็นไทย แก้ตัวได้ไม่เป็นไรเอาละโดนทีว่าหนึ่งสองสามโดนนะโดน โม่พยายามจะทีแล้วน้องกับมวยเรียบร้อยโดนโม่ยิงเข้าไป
น้ำเงินนะยังตามอยู่
หนึ่งสองแปดสวยมากตอนนี้ โดนที่โอ้โห แหมต้องมาช่วยนะ
จะมีเข้มเกิดไวปกติจะเกิดเช้าวันนี้
โอ้โห
นะประมาณว่ามีของดีนะเกิดเร็วนะสามสี่ต่อสามเอาเลยสามห้าต่อสามสี่สีแดงนำแล้ว
อ่า ขอติดไฟฟ้า
สามสีแดงนำ
แหมอีพลาดนะนำสองสองกล้วยนะอีพลาดไปจังหวะนี้
เอาละดูว่าจับแล้วโดนจับแล้ว
โดนทีแน่นอน แหมโดน
แต่ที่หลุด
เอาละ แต่สกอร์ตอนนี้ไปยาวแล้วนะ
เอาไปโดนจับที
แปดแต้มแล้ว
ไม่ได้นะต้องอ่าเรียบร้อยครับผมตายแน่นอนแน่นอนเอาละมาแล้วโอซีจับทีมได้บ้างแล้วอ้าวแต่ทางด้านโอซีก็โดนเหมือนกันไปโยนะเมื่อกี้โดนจับทีมไป
สามสิบวิสุดท้ายแล้วครับ
ต้องมีการต่อเวลากันแน่นอนนะตรงนี้
มีแน่นอนนะ
จะต่อเวลาไหมครับ
โอ้โห
อยากอยากจะเจ็บ
เอาละ ไปโยนหนึ่งแม่สวยมากครับหนึ่งสองสามกันดึงจังหวะกันอยู่ยังไม่ค่อยกล้าเข้ากันเท่าไหร่
ตอนนี้เริ่มเซฟนะทางด้านของฟิเล่
เอาละมีหนึ่งหนึ่งครับมีหนึ่งหนึ่ง
เอ้ยกระทืบกระทืบ
โอ้โดนโดน
แหม
โอ้ยเอาละโอตีโอตีตอนนี้มาแรงแล้วโอตีมาแรง
รู้สึกว่าบากิโอนี่จะมาตัดอย่างเดียวนะฮะทางด้านฝั่งโอซี เห็นสีไหมฮะเวลาต่อยเตะต่อยแล้วเห็นสีไหมฮะ
ครับผม ครับผม
จะมีสีดำสีม่วงอะไรประมาณนี้
มันคืออะไรครับ
สีดำนี่คือ skill บวกสิบถือว่าสุดยอดที่สุดในเกมนะครับผมอ๋อครับผมบวกสิบฮะตรงนี้
สีดำเลยอะ โอ้โห
สีม่วงๆนี่จะเป็นบวกเก้านะครับตรงนี้
โอ้โหโอ้นี่ไงม่วงๆนี้ป่ะครับ
ครับผมม่วงนี่บวกเก้าฮะบวกเก้านี่ก็ถือว่าสุดยอดนะตรงนี้
แต่บวกสิบนี่สุดยอดกว่า
ยอดกว่านะฮะแต่ดำปึ๊ดมาเลยทีเดียว
โอ้โหแล้วโดนตีเข้ารัวๆโอ้โห
เอาละฮะตอนนี้แต้มยังสูสีกันอยู่เบิ้ลไม่สวยฮะจังหวะสองเพื่อนตาม โอ้โห มีไหมต้องมีไหม
โอ้
โอ้โหสองศพเลยทีนี้
นี่คือการได้เป็น เค โอ นะ
ใช่ครับผม double kill เมื่อกี้นี้
ยังไม่
โอ้โห
จบนะยังไม่จบ
โดนทางโอตี บ้างฮะตรงนี้ อีกแล้วโอ้โห
อีกแล้วอีกแล้ว
แหม ทำให้ E เอ พี หมดนะตรงนี้เลยโดนทางฝั่งฟินาเล่ยิงคืนบ้างตรงนี้
ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ดนะมีเล่นนำสองตัวเท่านั้นนะ
โอ้ยจับทีมได้ครับตรงนี้ตายไหม
ตายไหม
ตายไหมแหมเลือด
ไม่ตาย
เลือดเต็มหลอดอยู่นะตรงนั้นคงไม่ตายแน่นอน เรียบร้อยหน้าสั่นนะโดนทีเข้าไปตรงนี้ทางด้านฝั่งโอซี
ยังไงมั่วตัวกันอยู่
ตัวเล็กเทไว้ตรงนี้
นัวกันอยู่ ต่อยเข้าไปนะ
โอ้โห
ต่อย
ได้ครับโอ้โหเมื่อกี้ทีมได้นะ
ไปฟรีได้
หมดเวลาแล้วตรงนี้เหลือเกมเดียว
หกห้า สี่ สามสองหนึ่ง
ผู้ชนะได้แก่ทีม
ฟิน ชนะไปด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งเกมนะโอ้โห วันนี้
และขอเรียนเชิญคุณชินทัศน์ถนอมนันทกุลครับผม Business Manager บริษัท Golden Soft นะฮะมอบเงินรางวัลให้กับทีม โอ ซี Sweet Room มูลค่า ห้าพัน บาทนะฮะ มา ต่อไปเรียนเชิญตัวแทนจากบริษัท Golden Soft ครับผมคุณชินทัศน์มอบเงินรางวัลให้กับทีมอันดับหนึ่งนะฮะทีมฟินาเล่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม